เป็นเรื่องของการคูณจำนวนเต็มนะคะ การคูณจำนวนเต็มนะ ให้ A B เป็นจำนวนเต็มนะคะ ดังนั้น A คูณ B หมายความว่าไงนะ A คูณ B ก็หมายถึงว่า B B บวกกันเนี่ยนะคะ บวกไปเรื่อยๆ เป็นจำนวนกี่ตัว A ตัวนะ ตัวอย่าง เช่น สามคูณห้า ก็หมายความว่าอะไรนะ ตัวนี้สามารถสลับได้ จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ก็ได้นะอ่า B บวกกันเป็น A ตัวหรือว่า หรือนะ A บวก A บวก A ไปเรื่อยๆ บวก A เป็นจำนวน B ตัวก็ได้ สลับกันได้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ สามคูณห้า ก็คือ สามบวกสามบวกสาม ต้องบวกกี่ตัว ห้า ตัวเนี่ย หรือจะเป็น ห้าบวกห้าบวกห้า จำนวนกี่ตัว สาม ตัวนะคะ ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น ห้า ตัวนะ ถ้าแบบนี้ก็จะเป็น สาม ตัวนะ ถามว่าผลลัพธ์เหมือนกันไหม ก็ลองบวกดู สามบวกสามเป็นหกนะคะ หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามก็เป็นสิบห้า อ่า อันนี้เป็นสิบห้านะ นะ ตัวนี้ล่ะ ห้าบวกห้าเป็นสิบ บวกกับห้าก็เป็นสิบห้า เพราะฉะนั้นผลลัพธ์เนี่ยจริงๆมันเท่ากัน สามคูณห้าจะเป็นสามบวกกันห้าตัว หรือห้าบวกกันสามตัว ผลลัพธ์จะเท่ากันนะผลลัพธ์จะเท่ากันนะคะอันนี้คือเรื่องของการคูณจำนวนเต็มนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการหารจำนวนเต็มนะคะนะ ถ้าเราเอาตัวตั้งหารด้วยตัวหารนะคะ ผลลัพธ์ของการหารก็คือจะออกมาเป็นผลหารนะคะ อย่างเช่น สามส่วนห้า ตัวตั้งคือสาม ตัวหารคือห้านะ ผลหารก็คือเท่าไหร่ เอาเป็นอย่างนี้ก็ได้ สิบห้า ส่วน ห้า นะคะ ผลหารออกมาเป็น สาม อย่างเงี้ยลงตัวดีกว่านะคะ อ่ะ แล้วก็มันก็เลยจะสามารถที่จะแปลงไปได้อีกนะคะว่าถ้าเราเอาตัวนี้นะคะ แล้ว เราสามารถที่จะทำสมการโดยการย้ายผลหารขึ้นไปคูณกับตัวหาร นะคะ จะมีค่าเท่ากับตัวตั้ง ดังนี้นะคะ ตัว ตั้ง จะมีค่าเท่ากับผล หารคูณกับตัวหาร เนี่ยเหมือนกัน นะคะ คือมันย้ายขึ้นไปได้นะ ตัวอย่างอันนี้ก็คือเราย้าย นะคะ ห้ามาคูณกับสาม ฝั่งซ้ายจะเป็น สิบห้า นะคะ เท่ากับ สามคูณห้า อย่างนี้ใช่ไหม เท่ากันหรือเปล่า สาม ห้า ก็เป็น สิบห้า เท่ากัน เห็นไหมคะ สมการเป็นจริงนะคะ ทีนี้มันอาจจะมีปัญหาเวลาที่เราทำ มันจะมีเต็มบวกเต็มลบอะไรพวกนี้ ซึ่งต้องไปทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วตรงนี้อาศัยการฝึกฝน เพราะว่าถ้าไม่ฝึกหรือว่าทำน้อยนะคะ ความคล่องเนี่ยมันก็จะ ไม่คล่องนะคะ แล้วก็จะทำให้การเรียนในระดับสูงๆขึ้นไปเนี่ยผิดพลาดนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สูตรคูณจะต้องแม่นนะคะ จำนวนเต็มบวกเต็มลบเอามาบวกลบกันต้องได้นะคะ แล้วก็ การคูณการหารจำนวนเต็มบวกเต็มลบจะต้องแม่นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลองดูที่แบบฝึกหัดนะคะ มาช่วยกันคิดนะคะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดในเรื่องของการคูณจำนวนเต็มบวกเต็มลบ เห็นไหมมันจะมีทั้ง แปด ลบ ห้า อะไรพวกนี้นะคะ อันนี้คือเต็มบวก อันนี้คือเต็มลบ เสร็จแล้วทำอะไรคูณ คูณด้วยหารด้วยนะคะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดให้ลองดูนะคะ ถ้าคล่องๆแล้วตอบได้เลย นะ อย่างตรงนี้เรารู้แล้วสูตรคูณ ห้า แปด สี่สิบ บางคน สะเพร่าไม่ดูเครื่องหมายนะคะ จะเห็นว่าข้างหน้าแปดนั้นมันมันไม่มีเครื่องหมายลบ แสดงว่าค่ามันเป็นบวก นะคะ เครื่อง เอ่อ เครื่องหมายข้างหน้าห้าก็คือลบนะคะ บวกกับลบเวลามาทำอะไรกันแล้วเนี่ย ผลมันก็ต้องเป็นผลลบ นะคะ คือ คือถ้ามี บวกมีลบนะคะ เวลาที่จะเอามาคูณมาหารกันผลมันจะเป็นลบ แต่ถ้าเป็นบวกทั้งคู่ เวลาคูณหารกันผลมันจะเป็นบวก หรือถ้าเป็นลบทั้งคู่ เวลามาคูณมาหารกันนะคะ ระหว่างสองจำนวนก็จะเป็นบวก อย่างข้อนี้มันเป็นบวกตัวหนึ่งแล้วก็เป็นลบตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้น ห้า แปด สี่สิบ เนี่ยรู้อยู่แล้วจากสูตรคูณ แต่มันเป็นไง เครื่องหมายเนี่ย ต้องอย่าลืมใส่ลบให้มันนะ เอามันเหมือนกันไหมกับข้อนี้ ห้า แปด สี่สิบ เหมือนกัน เครื่องหมาย เหมือนกันไหมคะ ตัวหนึ่งเป็นลบ ตัวหนึ่งเป็นบวก เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ต้องเป็นลบ นะคะ หกแปดสี่สิบแปด ทดสี่นะคะ หกหนึ่งหก เจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะ หนึ่งร้อยแปด ผลลัพธ์คือหนึ่งร้อยแปด แล้วทีนี้จะเป็นบวกหรือเป็นลบ อ่ะ ก็มาดูว่าข้างหน้าเนี้ยมันเป็นสองจำนวนใช่ไหม ตัวแรกก็เป็นลบ ตัวที่สองเป็นบวก เพราะฉะนั้นเป็นบวกกับลบก็ต้องเป็นผลลัพธ์เป็นลบ นะคะ หกแปดสี่สิบแปด อ่ะ ใส่แปดทดสี่ นะคะ หกหนึ่งหก ก็หนึ่งร้อยแปดเหมือนกัน เห็นไหม ตัวหนึ่งเป็นลบ ตัวหนึ่งเป็นบวก ก็ต้องตอบติดลบ นะ อ่ะ ลองข้อดูข้อห้านะคะ ข้อห้า เก้าเจ็ด ห้าสิบหก เก้าเจ็ด เท่าไหร่ หกสิบสาม อ๋อ สูตรคูณยังไม่แม่นเลย เก้าเจ็ด หกสิบสาม หกสิบสาม นะคะ เป็นสองจำนวน ตัวนี้ลบ ตัวนี้ลบ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์เป็นบวก บวกไม่ต้องใส่เครื่องหมายไว้ข้างหน้า หกสิบสาม ก็คือหกสิบสาม บวกกับ เอ่อ ลบกับลบเจอกันเป็นบวกนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน อ่า สิบห้าคูณสาม ก็ได้สี่สิบห้า เห็นไหม ตัวหนึ่งเป็นลบ ตัวหนึ่งเป็นลบ สองตัวเป็นลบก็จะเป็นบวก นะคะ เป็นบวกสี่สิบห้า อ่า ข้อนี้นะคะ เจ็ดสี่ยี่แปด ยี่แปด ใส่ศูนย์เข้าไป เห็นไหม เป็นลบทั้งคู่ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็จะเป็นบวกนะคะ ตัวนี้ โอ้ สามจำนวนแล้วนะ สามจำนวน อ่า ห้าสามสิบห้านะคะ สิบห้าคูณแปด นะคะ ก็จะกลายเป็น สิบห้าคูณแปด แปดห้าสี่สิบ ทดสี่นะ แปดหนึ่งแปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง นะคะ ทีนี้เครื่องหมายมันจะเป็นอะไรดีล่ะ โอ้ย เป็นสามจำนวนแล้วดูไงอ่ะ ก็ดูสิว่านะ ลบกับลบเจอกันเป็นบวก อ่ะ บวกก็มาเจอบวกก็เลยกลายเป็นบวก เห็นไหม ลบกับลบเจอกันเป็นบวก แล้วก็มาเจอกับบวกก็กลายเป็นบวก เห็นไหมคะ อ่ะ ดูตรงนี้นะคะ ข้อต่อไป เก้าแปด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง ก็กลายเป็น เจ็ดสิบสอง คูณสี่ นะคะ สี่สอง เป็น แปด สี่เจ็ด ยี่สิบแปด จะเป็นบวกหรือจะเป็นลบดี ดูเครื่องหมายตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นลบ ลบ ลบกับลบเจอกันเป็นบวก นะคะ แล้วก็มาเจอกับบวก เพราะฉะนั้นผลลัพธ์จะเป็นบวกนะคะ ข้อนี้นะคะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด คูณ สิบสอง นะก็ต้องตั้งคูณแล้วนะคะ ยี่สิบเอ็ด คูณ สิบสอง อ่ะ ขี้เกียจตั้ง สิบสอง คูณ ยี่สิบเอ็ด สอง ห้า สอง นะผลลัพธ์จะกลายเป็นบวกหรือเป็นลบ มีลบมาเจอกับลบกลายเป็นบวก เจอบวกก็เป็นบวก นะคะคราวนี้ต่อไปเป็นหาร นะคะ หาร อ่า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า สาม สิบห้า ผลลัพธ์คือ สี่สิบสาม เห็นไหมคะ อ่า ตัวนี้ล่ะ แปด สี่ สามสิบสอง นะผลลัพธ์คือ สี่ แต่ว่าจะตอบ สี่ หรือตอบลบสี่ มันเป็นลบจำนวนหนึ่งและบวกจำนวนหนึ่ง เพราะฉะนั้นบวกกับลบก็กลายเป็นลบ นะคะทำถูกไหมคะ